สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Buckshot Roulette ออกตัวก่อนนะครับว่าเป็นคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน แล้วก็ครั้งแรกพอดีเห็นว่ามันราคาถูก แล้วก็รีวิวดี แต่เขาบอกว่าเกมดีเกมสนุก AI สุดยอด ก็เลยว่าจะมาลองแคสดูครับ โอเค งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ลุย แต่ก่อนเข้าเกมนี่ บอกก่อนเลยว่า ภาพนี่ ผมชอบมากอะภาพมันสวยมาก นี่เราขยับยังไงอะ อ้าวเหมือนเมาส์ขยับไม่ได้ อาจจะต้องใช้ คีย์บอร์ดเอา โอเค โอ้เสียงดังไปไหมนี่ โอเคเขาให้เราลงชื่อนะครับ อุ้ยทำสวยมากเลยนะ โอเคผมว่า ชื่อเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องคือเกมนี้มันอาศัยดวงนะ เราเลยต้อง เอาชื่อที่แบบ น่าจะหนุนดวง หนุนดวงเราได้ ผมเอานี่เลย ก็อต ก็อตวัน แม่ เอาชื่อ แดงแล้วกันผมแดง มาครับผมแดงขอรายงานตัว โอเคมีกระสุนแบงค์2มีกระสุนจริง1 reload ละ โอเค Shotgun shooting yourself with a bang skip the dealer turn มาผมว่าคงไม่มีคนโชคร้ายขนาดแบบ นัดแรกอะโดนอะคงไม่น่ามี <laughs> แล้วมือสั่นเนี่ยนะมือสั่นเนี่ยนะ ผมว่าเอาผมว่าก่อนเลยกันนะ หรือให้เขาก่อน ผมก่อนเลยมา นี่ ผมว่านัดต่อไปอะ dealer แตก โอ้โห แม่นเหมือนจับวาง เฮ้ย โอเค3นัดหมดแล้วครับ ต่อไป กระสุนแบงค์2กระสุนจริง3 5นัด ยิงก่อนเลย เฮ้ย งานงอกละ คือ โอ้โห ไม่ทันได้ทันไรก็แตกแล้ว โอเคโอเคเรายังเหลือชีวิตอยู่ แก้มือใหม่แก้มือใหม่ ตอนนี้ หายไปอย่างละหนึ่งนะ ผมว่า ผมเสี่ยงไปทางนั้นต่อ แตกปะเฮ้ย จี๊ดเลยจี๊ดขึ้นหัวเลย ดี <laughs> get up แดง the night is young โอเคขออีกรอบขออีกรอบถือว่าเราลองไงเราลอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ด้านล่างนี้น่าเราลงไปด้านล่างได้ไหมมันกว่าตรงนี้ ไม่ยอมไม่ยอม เฮ้ยแต่ ผมว่ามัน5นัดอะ3นัดที่มันยิงออกเมื่อกี้แต่ผมโดน เอาใหม่เอาใหม่ โอเค มาคราวนี้ง่ายหน่อยเดี๋ยวผมยิงตัวเองก่อนเลย ยิงตัวเองก่อน ไม่น่าเข้า โอเค ไม่น่าเข้า ผมยิงตัวเองสัก2นัดไปเลย ผมว่าไม่เข้า เนี่ยว่า ผมยิงเขาเลย dealer แตกซะ รับรอง ด่านแรกมันน่าจะง่าย ขออีกรอบ มา3-2ผม ดูทรงละเรา คาดคะเนจากตาที่แล้วผมว่า คือเรากำลังจะคิดว่าเอ้ยถ้ายิงตัวเองเนี่ยมันน่าจะแบงค์ แต่ที่จริงเนี่ยเกมมันกำลังหลอกเราว่าเฮ้ยให้ยิงตัวเอง เพราะคราวที่แล้วเราเลือกที่จะยิงเขาก่อนเพราะสามลูกมันน่าจะโดน ผมเลือกยิงเขาเลยคือหลอกเกมอีกทีนึง เรียบร้อย อย่างนี้ก็เรียบร้อย ก็แตกสิครับเฮ้ย เฮ้ยก็โชคดี อย่างนี้ก็หมดแล้ว แตกปะ โอ้โหดวงแสดงว่าดวงมาว่ะตอนนี้ดวงมาว่ะ ใช้ได้อยู่ แดง win เป็นไงครับมิสเตอร์แดง win ไป stage 2จัดมา เขาบอกมาทำให้มันน่าสนใจมากกว่านี้ ยังไงวะ item 2อย่าง ก่อนที่เราจะโหลด หยิบมาดูดิ อ่ะขวดน้ำเหรอ กระป๋องเบียร์เอาบ้างเนี่ย แล้วก็ นี่อะไรอ่ะหมุนไม่ได้ มีดพับ เกมมี4ชีวิตโอ้นี้สบายสบาย ยิงตัวเองก่อน แต่มันกำลังหลอกเรา ยิงเขาก่อนเลย ผมแตกอะ มองกี่ครั้งก็เจ็บปวด เกมไม่แรงเหลือ3ชีวิตเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาหน่อยเว้ย นี่อะไรอ่ะเอ้า มีดอีกแล้ว ก็ zero เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่ ผมว่าคราวนี้ เบียร์ แหลก the shotgun eject current shell โอเค handsaw เฮ้ยอันนี้ก็ดีนะอ๋อแล้วเราเลือกฝั่งนู้นไม่ได้ใช่ปะอ๋อไม่ได้ โอเคผมว่า ลูกแรกมันน่าจะวัดได้อยู่อ่ะ คือไม่อยากจะ eject current shell อ่ะคือไม่อยากจะข้ามอ่ะ แล้วก็ หรือจะใช้ handsaw ดี อันนี้คือเหมือนยิง2นัด ผมว่าผมลองใช้นี้ มา เหลาอะเหลาให้แหลมเปี้ยว มา ยิง2นัดยังไงอะเมื่อกี้ 2-2 ป่ะหรือ 2-1 โดน dealer ยังไงก็แตก โดน2 damage เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย จุดบุหรี่เอานั่นแน่ ชิวก่อนชิวก่อน เฮ้ยจุดบุหรี่เพิ่มชีวิต เอา มันมาล็อกมือเหรอ เอา งี้ก็ได้เหรอครับ ผมลืมนับแล้วอะว่า มันกี่นัดไปแล้วอะ โอเค ดูทรงแล้ว อ๋อมันข้าม turn อีกมาล็อกแขน โอ้โห ปีด ขึ้นหัวและชีวิตมันก็เพิ่มมา2 อัน อยากได้บ้างเหรอขอบุหรี่เหอะโอเค อ๋อโหเพิ่งได้ซิกาเรต ผมว่านะ3-2โอเค 3-2นัดแรกเนี่ยไม่น่ายิงเข้างั้นผมว่า เช็คโอเคเอานี้ก่อนเลยสูบบุหรี่ก่อนเลย ชื่นใจ ปึ๊บ ก็ ล็อกแขนดีไหมล็อกแขนเก็บไว้ก่อนนะกัน ผมว่าอันนี้ เอ้ยแต่เขามี ล็อกแขนกับเขามี ยิง2 damage กลัวตรงนี้แหละ ยิงตัวเองก่อนแล้วกัน ไม่โดน จัดไป ต่อไป ว่านัดต่อไปเนี่ย ขอ ขอ นะ ขออีกสักเปี้ยงป้างหนึ่งเอาให้ดัง เอาให้ดัง เอาหน้าไปใกล้ เฮ้ยไม่ได้อ่ะ มันล็อกแขนอีกอะ นี่ผมโดนละ อ้าวเขายิงตัวเองด้วยว่ะ แตกปะ จบจ้ะ จบยังมันข้ามเทิร์น เฮ้ย แต่หรือว่าเป็นแผนเอ้า <laughs> หรือเขาจะอยากจะฆ่าตัวตายนะวันนี้ ผมว่ายังไงก็โดนยิงอยู่แหละ ล็อกแขนถ้าล็อกแขนถ้ามันตายแล้วเรายิงมันอ๋อมันก็ไม่นับนะยังไงนัดนี้มันก็ตายอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันมี3-2เดี๋ยวล็อกแขนมาดีกว่า ตอนนี้ โอเคมีล็อกแขนเฮ้ยเหมือนรู้เลยว่าเรายิงอะไร นี่ทำอะไร ไม่ได้ แว่นขยาย โอ้33ผมว่ากระสุนแบงค์ โอ้แต่อย่าประมาทนะมันมีไอ้ ทูดาเมจตั้ง2อันอะ เช็คเดอะเกิดแล้ว แชมเบอร์ อ๋อแว่นส่องเหรอ น่าสนใจนะ อยากลองใช้อ่ะเอาเลยแล้วกันผมแล้วลอง โอเค เรารู้ละว่า ก็ยิงให้มันแตกไปเลยดีกว่าเพราะมันเหลือชีวิตเดียว จบปะ โอ้แต่ถือว่า ของเล่นเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะผมว่ามันเริ่มหนุกละเริ่มมันละ เออทำดีแฮะเกมนี้ มา final round ละ พร้อมดิ พร้อมแล้วเลงเลือดกับคุณเรียบร้อย มาดิครับ ใครจะอยู่ใครจะไประหว่างคุณกับผมอ่ะ โอ้แต่เพลงโคตรตืด หยิบปะ โอเคแม่ขยายสวย สวย โอ้ให้บุหรี่มาสองงานสงสัยว่าตอนนี้จะเดือด เดือดจริง นี่คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำไง นัดนี้นี่ มันจะตั้งแต่แรกเลยปะไม่หรอกไม่น่าตั้งแต่แรกหรอกผมยิงตัวเองก่อนนะ แต่แบบ ผมว่านัดนี้ก็ไม่ใช่ โอ้อย่างแม่นอย่างแม่น นัดนี้แหละ ไม่รอด เอาเว้ย มันเหลือกี่ชีวิตอ่ะ5ปะ เบียร์ จัดไปดิ เราได้เมา โอเคเดี๋ยวผมใช้แว่นขยายดูก่อนเลยว่า โอ้โห อันนี้เท่าไหร่4 อัน 4 4ดูก่อนว่า ทุบดูเลย โอเคกระสุนแบงค์ ยิงตัวเอง ขอดูอีกรอบหนึ่งได้ไหม <laughs> ขอให้มันใช่ น่า เอาละเหลาอะเหลาให้แหลมเฟี้ยว เหลาให้แหลมเฟี้ยว ไปก่อนเลยปะล่ะ ไปก่อนเลยปะล่ะ หัวโยก กูจะของมันยังเหลือเต็มเลยนะเหลือบ้านเลยเนี่ย เอาล็อกแขน เฮ้ย very interesting เอามารู้ว่า นั่นแหละมันใช้นั้นทำไมอ่ะ เบียร์ในเมื่อยังไงมันก็ ส่องดูแล้วมันไม่น่าจะ ตกลง AI มันใช้ได้จริงไหมเนี่ย หมายถึงว่า บอทที่เขาบอกว่ามัน เอาละผมว่าผมโดนตอนนี้ ไม่รอดของชีวิต ปล่อยมันไปก่อน ปล่อยมันก่อนเราเหลืออีกตั้ง2ชีวิต ปล่อยไป สูบแป๊บ ขอซื้อแป๊บ โอเค มัน4-4แล้วมันยิงผมไป1-1ไม่มีอะไรจดด้วยดิที่จำล้วนๆเอา1วัดดวงปะล่ะ นี่ ตัวแตกกันดิครับ ขอแว่นขยายขอแว่นขยาย แว่นขยายสักอันหนึ่ง โอ้โหไม่มีแว่นขยายเลย โอเค3-2ด้วยความที่ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเราต้องกินก่อนเราเก็บไว้ไม่ได้ดิเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลืองช่อง ล็อกแขนก่อนไปล็อกแขนก่อน ไม่เคยได้ใช้เลย เนอะอยู่นิ่งๆปะ นะผมว่ามันตั้งแต่นัดแรก ผมว่าตั้งแต่นัดแรก เกม late game แล้วเว้ย นี่ จะละเราจะละเราจะละ น่าอดใช้ไม่ดี พร้อมครับ เฮ้ยนี่คือ เอ้า คือเอ้าหลอดพลังชีวิตมันหายอ่ะ ไม่รู้กินก่อนแล้วกัน ดื่มน้ำไม่ชื่นใจดื่มเบียร์ก่อนปะ อ้าว เวรกรรม เมื่อกี้เหลือ3-2ผมยิงไปแล้ว1โอเคเหลือ2-2เอ๊ะ ลองยิงเว้ยฝั่งนู้น ให้มันรู้แตกปะ นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ เอามันไม่ยอม <laughs> เฮ้ย อ๋อหรือว่ายอมละ เอาผมตกใจ โอเคชนะแล้วครับ โอ้ เงินมหาศาล เนี่ยแหละนะวิถีนักฆ่า วิถีนักพนัน มันเป็นจังซี่แหละ อ๋อ Congratulations แดง โอ้โห หูดับอ่ะมีหูดับบ้างไงตอนสกอร์ขึ้นมา เนี่ย shot fire 9 shell eject 36 door kick 4 cigarette smoke 3 ml of beer drank 330ไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่ แต่ก็ อ๋อดื่มเบียร์ใช่ใช่ใช่ Double or nothing unlock อุ้ยแต่ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะผมว่าแล้วมันสนุกด้วย เดี๋ยวขอลองดูมันมีโหมด unlock มาใหม่ ว่ามันเป็นโหมดอะไร เฮ้ยเอาละ ด่านเปลี่ยนไปจากเดิมอันนี้คือ เดี๋ยวไปดูแป๊บ อ๋อ มา อ๋อ หรือมันต้องออก แล้วผมอยากออกยังไงอะเมื่อกี้ผมไปกด no อะ เอาละ กดออกก่อน ไม่ได้ใช้จอยด้วยสิ เอาละมันวางมือเรียบร้อยให้ sign in ไม่เป็นไร ปิดคลิปตรงนี้เลยไหม <laughs> ปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่า เอา ถ้า สนุกอยากให้ทำต่ออยากให้เล่นต่อก็คอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าอยากดูเกมไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้แต่เดี๋ยวด่านหน้าหรือว่า episode หน้าเดี๋ยวว่าจะมาลองDouble or Nothing ที่เพิ่ง unlock มาเมื่อกี้ยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ